ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายคืนวันนี้ก็จะขอพูดอันนีบายการที่จะก้าวเข้าสู่ความเป็นระโสดาบันต่อไปตากว่าบารรดาท่นระโยคาวาจรทั้งหลายที่มีอารมณ์เข้าถึงแล้วก็ต้องขอประทานอภัยด้วยตั้นี้เพราะอะไรก็เพราะว่า เพื่อบุคคลที่ยังเข้าไม่ถึงเป็นสำคัญสำหรับวันนี้ก็จะขอพูดจุดที่สำคัญที่สุดที่บรรดาพโยคาวาจรทหลายจะต้องสามารถทรงให้ได้ถ้าทรงไม่ได้ในจุดนี้การเป็นปรบสดาบันไม่มีทาง บอกได้เลยบอกว่าไม่มีทางที่พูดกับวันนี้ก็ได้แก่บารมีสิบเพราะบารมีสิบอย่างแต่ก็จงอย่าลืมว่าการพูดวันนี้เป็นการพูดถึงบารมีของพระโสดาบันเท่านั้นไม่ใช่บารมีของพระอระหรันต์ นี่ก็ต้องว่ากันไปตามขั้นมีบางทีหลายหลายท่านถามว่าบารมีสิบนะ่ะสามารถจะทรงได้ไหมก็สั่งทิษะบอกว่าไม่ไหวชาตินี้ทัางชาติไม่สามารถจะทรงบารมีสิบได้ต้นนี้เพราะอะไรเพราะว่าไม่ทราบว่าคำว่าบารมีมันแปลว่าอะไร นี่สําหรับคําว่าบาร,รมีนี่แปลว่ากําลังใจความจริงบาร,รมีท่านแปลว่าเต็มนี่ตอนนี้ก็เคยไปเจ้งเขามันแล้วเจ้งใครเจ้งพระอาจารย์พระอาจารย์ใหญ่ท่านถามว่าคําว่าเต็มหมายความว่ายังไงเอาอะไรเข้ามาเต็ม เียงอย่างทานบารมีถ้าต้องการจะให้ให้เต็มโลกจะไปขน,นของที่ไหนมาให้เต็มโลกหรือว่าจะให้เต็มความปรารถนาของผู้รับทำยังไงมันถึงจะเต็มให้อย่างนี้เท่านี้แกก็อยาเอาเท่าโน,น้นให้เท่าน,น้นแกอยาเอาเท่านั้นให้อย่างนี้แล้วแกก็อยากได้อย่างน,น้นแล้วก็อยากได้อย่างนั้นความอยากไม่มีที่สิ้นสุด ในเมื่อเราให้ให้เขาเต็มความปรารถนาไม่ได้ก็ชื่อว่าเราให้ไม่เต็มเป็นอันว่าทานบาร,รมีอย่างเดียวก็หาทางคําว่าเต็มไม่ได้นี่ถ้าแยาแปลว่าเต็มเฉยๆฉยมันก็อย่างนั้นนี่ท่านบอกว่าบาร,รมีนี่ถ้าจะพูดให้ตรงตามความเป็นจริงก็ต้องแปลว่ากําลังใจคือกําลังใจของเราทรงอยู่ในระดับนั้นตลอดเวลา ในการศึกษาเพื่อความเป็นประโสดาบันทั้งนี้คำบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านอย่าลืมว่าอรตมาพูดนี่พูดตามตำราขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ทรงสอนและจงอย่าถือว่าคำสอนทั้งหมดเป็นคำสอนของอาตมา จงถือว่าคําสอนนี้เป็นคําสอนขององค์สมเด็จตัศมาสังโฆตเจ้าไม่ได้นนเพียงอาตมาเรียนมาแล้วก็มาเล่าสู่ให้ท่านฟังมาบอกให้ท่านฟังแล้วก็จงอย่าทึกทักว่าอาตมาเป็นพระอรียเจ้าที่จะยุ่งกันใหญ่จงสร้างความเข้าใจเพียงว่าอาตมาเป็นเพื่อนที่รักของท่านก็แล้วกัน ต่างคนต่างเราก็รักความดีด้วยกันแต่ว่าความดีที่เราทํานั้นจะดีมากดีน้อยก็ไปอีกเรื่องหนึ่งซึ่งเราก็ไม่สามารถจะดัดแปลงแก้ไขได้เป็นนั้นว่าจงเข้าใจไว้ว่าธามาจะพูดอะไรไปก็ตามจงอย่าคิดว่าธามาเป็นพระอริยเจ้า ขอจงทําความมาความรู้สึกไว้อย่างเดียวว่านี่เป็นธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ทรงสอนไว้เพื่อยังปฏิบัติธรรมของเราให้เข้าถึงความเป็นพระอริยเจ้าแล้วก็ไม่ต้องมาย้อนถามว่าถ้าไม่เป็นพระอริยเจ้าสอนได้ยังไงก็บอกแล้วบอกแนะนํากันไปตามที่องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาท่านแนะนามา อานว่ามาอย่างนี้อาตมาก็ว่าไปอย่างนั้นก็หมดเรื่องกันไปเป็นอันว่าอาตมาเป็นสะพานเดินเท่าน,นั้นที่สําหรับบรารมีนี่ตอนที่บรรดาพระโบราณอาจารย์ท่านหลายท่านสอนกันเมื่อเห็นว่ากําลังจิตของสิทธิ์ของท่านใกล้จะเข้าจุดความเป็นประโสดาบันท่านก็เร่งรัดว่าจงสร้างบรารมีให้ครบถ้วน หมายความว่าธรรมบารมีที่มีอยู่นี่ให้ครบถ้วนให้จิตมาทรงตัวในบาร,รมีสิบระกาบรบารมีสิบระการนั่นมีอะไรบ้างต้องเปิดตำราไหมหนึ่งทานบาร,รมีมีกำลังใจพร้อมอยู่เสมอในใการให้ทานการด้วยการสงเคราะห์ การทานที่เราจะให้นี่เราไม่ได้ให้เพื่อหวังผลตอบแทนเขาจะตอบแทนได้ทานอันเป็นวัตถุแล้วก็ตามาจะตอบแทนในการสนเสริญเย็นยอและการยกย่องก็ตามไม่มีสำหรับพวกเราเราต้องการอย่างเดียวให้เพื่อการสรงเคราะห์ให้เขามีความสุข และในขณะเดียวกันเราก็มีความรู้สึกว่าการให้ทานไปครั้งหนึ่งชื่อว่าเราตัดโลภความโลภโลภไปจุดหนึ่งความโลภมันขาดไปเลยจุดหนึ่งให้สิบครั้งความโลภแต่ขาดไปสิบชิ้นให้ร้อยครั้งความโลภขาดไปร้อยชิ้นให้มากความโลภขาดไปก้อนใหญ่ให้น้อยความโลภขาดไปก้อนเล็ก นี่หมายด้วว่าให้ให้เด็กให้เด็กศรัทธาให้เพื่อการสงเคราะห์ไม่ใช่หมายถึวว่าการให้เพื่อแข่งขันกันอันนี้ไม่ใช่เป็นอันว่าเราจิตใจในการที่เราคิดว่าจะให้ทานการสงเคราะห์มันมีเป็นปกติดั้งแต่ลืมตามาจนกว่าจะหลับไปใหม่ใจมันพร้อมอยู่เสมอเพื่อการสงเคราะห์ในก็ด้วยการให้ทาน เมื่อให้ไปแล้วอารมณ์ใจของเราก็ชื่นบานคิดว่านี่ความโลภหายไปอีกชิ้นหนึ่งแล้วจิตเราก็มีความเบาความสร้างความชุ่มชื่นให้เกิดขึ้นมาในจิตนี่เป็นกําลังใจจุดหนึ่งไม่บารมีสิบประการให้ส่งไว้ว่าเราพอใจในการให้ทาน <c oughs> ได้การให้ทานเมื่อความเป็นประโสดาบันก็ต้องเลือกเหมือนกัน ถ้าให้ไปแล้วจะเป็นภัยย้อนหลังเข้ามาหาเราหรือว่าจะเป็นภัยเพื่อทำลายบคุคคลอื่นจงอย่าให้เป็นการสนับสนุนโจรน,นี่ไม่เป็นการสมควรเวลาจะให้ก็ต้องใช้ปัญญาเป็นเครื่องพิจารณาเียกอ่อนอย่าให้ทรงเดชจะไม่มีผลน,นี่ก็ดีสองท่านบอกศีลและบารมี ศีลและบารมีหมายความมีกําลังใจและรักษาอารมณ์ของศีลให้เต็มถ้าพระก็ศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดเต็มครบทวนบริบูรณ์สมณเณรทรงศีลสิบให้เต็มครบทวนบริบูรณ์ฆราวาตทรงศีลห้าครบทวนบริบูรณ์คำว่าศีลบริบูรณ์นี้ไม่ใช่หมายความว่าเราจําศีลได้ แล้วต้องระมัดระวังว่าไม่ยอมให้สิงข้อใดข้อหนึ่งบกพร่องเป็นอันขาดเราจะรักษาสิน้ดยชีวิตเราจะยอมตัวตายดีกว่าสินขาดอารมณ์ทรงสินต้าจะลืมตาถึงหลับตาเราจะไม่ลืมเรื่องสิลของเราเป็นขาดจะระมัดระวังว่าให้บริสุทธิ์อยู่เสมอแล้วข้อดีสามเมฆขมะ เป็นบารมีที่สามเนคขมะนีนแปลว่าจิตรเราน้อมไปเสมอว่าจะพยายามทำลายอารมณ์ที่พอใจในการมให้พินาศไปนี่สำหรับรโสดาบันนี่ยังไม่หมดเป็นอันนว่าเราจะมีพอความพอใจในเรื่องการมากามารมณ์เฉพาะขอบเขตของเราเท่านั้น คือนั้ระหว่างสามีระพัญญาเราจะไม่ต้องการเสวยกามารมณ์นอกเหนือไปจากสามีระพัญญาของเราอย่างนี้จัดว่าเป็นเนคขมะของพระโสดาบันแล้นอกจากนั้นอารมณ์ใจก็คิดไว้เสมอว่าเราจะพยายามตัดกาม,มาฉันทะลดความรู้สึกในกรมด้วยการทำลายอา่าทำลาย กามาชันทะานนิวรณ์ลดความรู้สึกในกายในกายด้วยการพิจรา,า,กการณาสกายยติทิฐิและอสุภกรรมฐานเอจะไม่เมาในการมาชันทะมากเกินไปทั้งทั้งที่อยู่ระหว่างคู่ตัวผัวเมียเขาตามทีแต่ถ้าว่าเรานี้ก็าหาทางลดเท่าที่จะพึงจะลดได้ แต่ว่าไม่เพื่อเป็นการไม่ทำลายกําลังใจสิ่งอะไรกันพยายามรักษากําลังใจสิ่งอะไรกันไว้เรียกว่าบัวไม่ช้าน้าไม่คนเราจะพยายามระงับหาทารงระงับความโกรธและความพยายามบัตไม่ให้มันฟูเกินไปเพื่อเป็นการรักษากำลังใจให้มีความสุขนี่มาบารมีที่สี่ที่เรียกว่าปัญญา ปัญญาตัวนี้หาทางความรอบรู้พิจารณาดูตามความเป็นจริงใช้ปัญญาในทัศนะของมระโสดาบันอย่าลืมว่าบาร,รมีตอนนี้เป็นบาร,รมีของมระโสดาบันมานั่งพิจารณาหาความจริงว่าเราเกิดมานี่มันก็เป็นทุกข์ตั้งแต่วันเกิดถึงวันนี้ไม่มีอะไรเป็นสุขแล้วต่อไปกวา่าจะถึงวันตายมันก็ทุกข์ตลอดเวลา ดันั้นความเกิดจริงเป็นปัจจัยทุกข์ที่เราไม่ควรคิดว่าจะเกิดต่อไปนี่การที่เราจะไม่เกิดต่อไปเราควรจะทำยังไงพยายามหาทางเแต่งความเกิดใหญ่มีอยู่สามอย่างคือโลภความโลภโทสะความโกรธโมหะความหลงเราจะพยายามหาทางทำลายความโลภให้พินาศไป ทำลายความโกรธให้วินาศไปทำลายความหลงให้วินาศไปตามกระแสพระสัทธรรมเทศนาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่สอนไว้ทำใดที่องค์สมเด็จประจอมไตรบรมศาสดาทรงแนะนำว่าเป็นความดีควรประพฤติปฏิบัติเราจะทำตามนั้นทุกอย่างโดยไม่ฝากฝืนคำสั่งและคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทำใดที่องรรค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าทรงแนะนําว่าทำนั้นเป็นธรรมที่เป็นอกุศลคนละเราจะละทุกอย่างจริยาใดที่องรรค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสนดากล่าวว่าเป็นปัจจัยให้จิต่อนสายเราทําตามนั้นนี่เอาปัญญาของเราใช้ให้เป็นประโยชน์แล้วก็มีอารมณ์ทรงตัวอย่างนี้อยู่ตลอดเวลาเป็นอนันว่าทําให้เต็มอยู่ตลอดเวลา แต่ว่าเต็มขั้นระดับพระโสดาบันมาวิริยะในบารมีที่ห้าบารมีนี้องค์สมเด็จตะสมาสมพุทธเจ้ากล่าวว่าต้องทำกําลังใจให้ทรงความเพียรต่อสู้ต่อรักทุกอย่างที่จะเข้ามาขัดขวางไม่ว่าอะไรทั้งหมดที่จะเข้ามาทำลายหักร้างเรา ื่อให้หมดกำลังใจที่จยพ่พึงประพฤติธปฏิบัติสิ่งเ่าหลายเหล่านั้นเราไม่ต้องการมันจะมีวรสษรต้านทานแข็งแรงเพียงใดก็ตามทีเรานี้จะไม่ยอมย่อท่อจะไม่ยอมถอยหลังเกี้ยกล่ำเปล่าบระษัทนั้นให้พินาศไปถ้าเราไม่สามารถจะทรงกายไว้ได้คือจะตายเพราะฟันเปล่าประษัทนั้นเราก็ยอม เพื่อเราจะก้าวเข้าไปสู่ความดีกำลังใจอย่างนี้ต้องทรงเป็นปกติไม่มีการท้อถอยไม่ท้อแท้ไม่ถอยหลังนี่มาขันติความอดทนความอดทนต้องมีพระจิตเรามันชั่วยอยู่มากมาก็หาความดีอุปสรรคความจิตความอุปสรรคทางจิตมันก็มีมากก็ต้องต่อสู้กัน หมายความอุปสรรคใดๆก็ตามจะเป็นอุปสรรคทางกายก็ดีอุปสรรคทางใจก็ตามที่มันจะเกิดขึ้นโดยประการใดก็ตามเราไม่ยอมท้อถอยอดทนต่อสู้จริงถึงที่สุดกําลังใจจะไม่ยอมผ่อนลงให้ต่ําลงจะพยายามเฟื่องฟูอารมณ์ต่อสู้ให้มากขึ้นตามลําดับเร่ไม่ท้อถอยสัาจ,จะต้องทรงความจริงใจไว้เสมอว่า เราจะนึกถึงความตายเป็นปกติไม่ประมาทในชีวิตยะคิดไม่เสมอว่าเราจะต้องประคับระคอ,องอารมณ์ใจของเราให้อยู่ในขั้นในขันในความดีนั่นก็คือหนึ่งยอมรับนับถือคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์มีสินห้าบริสุทธิ์มีพระนิพพานเป็นอารมณ์ จะไม่ยอมไม่มีความต้องการในการเกิดต่อไปขึ้นชื่อว่าความเกิดจะไม่มีสําหรับเราก็ต่อไปจะเป็นข้อที่แปดเรียกว่าอธิฐานบารมีอธิฐานนี่แปลว่าตั้งใจให้ทรงใจไว้ตั้งอารมณ์ไว้ว่าถ้าเราจะทำอย่างนี้เราจะทรงความดีเราจะเป็นบรสโสดาบันให้ได้เราจะไม่ท้อแท้เราจะไม่ถอยหลัง คุณธรรมอันใดที่มีจะทําให้เราเปาน็นมระสดาบันคื้นหนึ่งมรณานุสติกรรมฐานร่างกายจะต้องตายรู้อยู่ทุกวันแล้วคุณพระพุทธรธรรมประสงค์คุณของศีลเราจําได้ทรงตัวใครจะชวนไปที่ไหนเราไม่ไปแล้วเกาะคุณพระรัตนตรายทั้งสามรายการนี้พอและมีศีลบริสุทธ จิตใจน้อมยอมรับพระนิพพานเป็นอารมณ์บารบมีทีเก้าัตงกล่าวว่าเมตตาตัวเมตตานี่เป็นตัวค้ำชนที่มีความสำคัญจิตใจตั้งไว้มั่นว่าเราจะมีเมตตาความรักในตัวเราก็ดีบุคคลอื่นก็ดีสัตว์อื่นก็ดีจะไม่ยอมให้คลาดากจิต คำว่าเป็นอมิกล่าวคือศัตรูจะไม่มีสําหรับเราเขาประกาศตนเป็นศัตรูเป็นเรื่องของเขาสําหรับเราไม่ยอมเป็นศัตรูกับใครจะมีเก,กจิตใจเต็มด้วยความเมตตาปราณีเป็นปกติข้อสุดท้ายเมคาความวางเฉยตัวนี้หมายว่าเฉยตัวประสัก ขึ้นเจียวประสักใดๆก็ตามถ้ามันจะพึงเกิดขึ้นกับเราโดยลักษณะใดก็ตามอาการอย่างนั้นจะไม่มีสำหรับเราเราไม่ท้อแท้เขาจะด่าเราก็เฉยเขาจะว่าเขาเราก็เฉยเขาจะชมเราก็เฉยแต่ว่าเฉยแบบประโสดดาบัน มันจะป่วยไข้ไม่สบายก็เฉยมันจะตายก็เฉยเฉยแบบพระโสดาบันไม่ใช่แบบอรหันพระโสดาบันยังมีโกรธแต่ว่าระงับความโกรธเขาไว้ที่ว่ามันอยากจะด่าได้ก็ช่างมันอดใจว่าไม่ตอบมันอยากจะเลวคนเดียวก็เชิญนเลวไปเราไม่ขอเลวด้วยไม่ช่วยสนับสนุนความเลวของเขานี่แต่มันอยากจะป่วยก็ทราบแล้วว่ามันจะป่วย ยาป่วยก็เชิญรักษาหายก็หายไม่หายตายก็ช่างมันตายแล้วเรามีความสุขถ้าไม่จะตายก็เชิญมันตายไม่ว่าอะไรถ้าจะเกิดการพลาดพลาดแจกของรักของชอบใจก็รู้สึกว่ามันเป็นของธรรมดามีรวมความว่าการปฏิบัติเพื่อความเป็นพระเจ้าขั้นประสูดาบันเราก็มาสรุปกัน ในตอนที่เรียกว่าบารมีสิบประการนี่พระโบราณอาจารย์ที่ท่านสอนมาท่านสอนแบบนี้ท่านบอกว่าตอนนี้ต้องควบคุมกําลังใจในบารมีสิบประการให้ครบถ้วนให้บกพร่องให้จิตมันเต็มอยู่เสมอเมื่อจิตมันเต็มอยู่ในขั้นบารมีสิบประการในขั้นของะาสนาบันแล้วอารมณ์ตอนหนึ่งมันจะเกิดขึ้น มันยะเกิดขึ้นก็มันเองคืออารมณ์มีจิตรักพระนิพพานเป็นอารมณ์อารจิตมีอรอมนงเหนียวในพระนิพพานรักพระนิพพานคิดอยู่เสมอฝันอยู่เสมอใกล้ค,คนอยู่เสมอว่าเราต้องการพระนิพพานอารมณ์ที่ต้องการพรนิพพานนี่พระโบราณอาจารย์ท่านบอกว่าเวลานี้จิตเข้าสู่โคตรภูยานแล้ว คำว่า,าโคตรภูยานก็หมายความว่าจิตอยู่ในระหว่างโลกีกับโลกุตระเหมือนกับเรายืนอยู่ที่รํารางเล็กๆเกท้าซ้ายเหยียบทางนี้เท้าเท้าวขวาเหยียบทางโน้นทั้งสองเท้ายังเหยียบอยู่ไม่มีเท้าใดาย,ยกถ้าเรียกว่าโคตรภูยานหลังจากนั้นไปชั่วขณะไม่มากนะักอารมณ์จิตก็จะยอมรับนับถือกอดของธรรมดา จะมีอารมณ์เห็นว่าใครจะด่าใครจะว่าเจนินทาเจนั้นเสรินถือว่ามันเรียกเป็นเรื่องธรรมดาอารมณ์ใจจะไม่หวั่นไหวนักก็มีเหมือนกันแต่มีไม่มากนะักเรียกว่าพอมีแต่ว่ามีไม่มากพอตัวธรรมดาเกิดขึ้นมาแล้วตอนนี้อารมณ์ใจของเรามีความมั่นคงมีจิตตรงต่อพระนิพพาน มองไปดูทานก็เต็มเปี่ยมในการบริจาคทานพอใจในทาน <c oughs> มองไปดูศีลสินของเราก็บริสุทธิ์ผุดผ่องอันนี้ถ้าเราจะมองไปดูความรู้สึกพอใจในร่างกายก็รู้สึกว่ามารักน้อยลงไปเห็นว่าร่างกายเป็นเป็นเรือนร่างที่อาศัยเท่านั้น เราจะไปมองดูคุณพระรัตนตรยัยคุณพระพุทธเจา้าคุณพระธรรมประสงเราไม่ยอมเหยียดหยามเป็นอันขาดอิตใจยยของเรามีความเคารพพระรัตนตรยัยมีองค์สมเด็จพระบรมโลก,กันนาะเป็นสำคัญอนการอย่างนี้บรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านตามตำราและตามที่ท่านแนะนำกันมาทัางกล่าวว่าเป็นประโสดาบัน ยิ่งถ้าเรามาพูดกันถึงมรสนาบันอาจจะถามว่าทําไมไม่แนะนําในการทรงฌานบ้างละ่ะก็ต้องตอบว,ว่าสําหรับความรู้ขั้นสุข,ขวิปัสสโกท่านไม่ได้ไปนั่งปล้ำกับสมาธิทั้งวันทั้งคืนท่านปล้ำกับอารมณ์ความคิดหาความเป็นจริงการทรงอารมณ์อยู่ใั้อยู่ในด้านกุศลคิดหาความตายว่ามันจะมีกับเรา คิดว่าเราก่อนจะตายเราจะต้องนับถือพระพุทธเจ้านับถือพระธรรมนับถือพระสงฆ์เพื่อกันอารมณ์หลงให้ไปสู่ไาบายภูมิแล้วเราจะต้องมีศีลบริสุทธิ์เพื่อตัดอาบายภูมิให้มันเด็กขาดนอกจากนั้นก็มีอารมณ์มุ่งมากปรารถนาในพระนิพพานเป็นอารมณ์เมื่อว่ากันอย่างนี้ก็รู้สึกว่าเห็นว่าจะไม่มีอะไรมาก มันไม่มีอะไรมากแค่นีญญ้บริษัทหวงท่านพุทธบริษัทรวงความว่าความบัาการที่จะเป็นประสนดาบันถ้าว่ากันสั้นๆก็คัดเศษเดียวจบมีว่ากันมาอย่างนี้ว่ายาวที่สุดน้อยคนนักที่เขาจะปฏิบัติตามแบบนี้ที่ว่ามาแต่ถึงอะไรก็ดีก็พยายามว่าไป ว่าไปเพื่อความเข้าใจขบันดาท่านพุทธบริษัทแต่ความจริงพิจรนารณาแล้วมันจะเกินเกินความพอดีไปทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าคุณแห่งบันไม่จําเป็นต้องเดินทางให้ไกลถึงขนาดนี้แต่ดีบายมาไกลหลายสิบกิโลแบบนี้ก็เกรงว่าท่านจะท่านจะไม่เข้าใจตอนใดตอนหนึ่งเท่าน,นั้นอัลบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่าน รวมความอารมณ์แห่งบรโสดาบันในขั้นสุขวิปัสสโกสําหรับวันนี้ก็ถือว่าจบแต่เพียงเท่านี้และบรโสดาบันขั้นสุขวิปัสสุขวิปัสสโกก็จบลงตอนนี้ไปขอทุกท่านตั้งกายให้ตรงดํารงจิตให้มันกําหนดรู้ลมหายใจเข้าให้ใออกใช้คาภาวนาและพิจารณาตามอธิยาศัยจึนกว่าจะได้เวลาที่ท่านต้องการสวัสดี